ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้บาร์บี้จะมาทำคลิปความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะจะเป็นคลิปรายปี แต่ว่าเป็นครึ่งปีก่อนเนาะ สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ก็คือ ผู้ที่เกิดวันที่เท่าไหร่ก็เข้าไปดูในช่อง description นะว่าบี้แบ่งวันที่ตามตะวันตกนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของเต็ง 100%จนกว่าจะได้ดูส่วนตัวสำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาเลยนะ ด้านล่างนะคะบี้ปักหมุดไว้จะมีแบบคุย โทรคุย พิมพ์ ถามตอบนะคะ อัดคลิปวิดีโอก็มีนะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ด่วนๆนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันก่อนHappy New Year ทุกคนด้วยนะคะ ราศีตุลขอให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ คือช่วงนี้ก็โรคระบาดเนาะ ก็ระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดไหลแป๊บนึงคอตันมากแล้วนะ <laughs> ใครที่ อยากเรียนคอร์สนะ อีกไม่กี่วันแล้วมาบี้จะปิดรับนะคะ ประมาณวันกลางเดือน นี้ กลางเดือนมกราที่เข้ามาดูนะคะ แต่ว่าทุกคนยังสมัครได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าราคาพิเศษจะปิดรับนะคะ ชื่อคลาสว่า 21 วันลืมแฟนเก่านะ พูดหลายรอบแล้ว ใครที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ ต้องลงเลยนะ คุ้มมาก เพราะว่าถ้าใครลงราคาพิเศษจะคุ้มมากๆนะ ใครที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ move on ไม่ได้เป็นซึมเศร้าอะไรต่างๆ ดูดวงมาแล้ว 834 สำนักนะคะ หรือไปโค้ชเสียตังค์ต่างๆนะคะ ยังคือบี้พูดเลยนะ ต่อให้ดูกับบี้สักกี่ครั้งก็สู้การเรียนไม่ได้นะคะ โดยส่วนตัวแล้ว แล้วคนที่เรียนกับไม่เรียนเนี่ย mindset ต่างกันนะ เพราะว่าบี้อะเรียนจิตวิทยามาเยอะมาก แล้วก็ประสบการณ์แน่นมากในเรื่องของการให้คำปรึกษาคน เพราะว่าคิดดูนะ เราอะดูไพ่แล้วเรารับคิวส่วนตัวจริงๆ เราไม่ได้ดูแบบดูแค่ YouTube แล้วจบ แล้วก็คือแบบไม่เคยมีประสบการณ์อะไม่ใช่นะคะ หลังไมค์ทุกคนจะรู้ว่าบี้แบบเป็นยังไงเนาะ ถ้าเกิดเราเคยคุยกันจริงๆ บี้จะใช้ประสบการณ์ทุกอย่างช่วยทุกๆคนเอง คือการที่คุยแป๊บเดียวอะมันไม่ได้ผลเท่ากับการเรียนรู้หรอกเนาะ ใครที่สนใจวันนี้อาจจะไม่อกหักแต่วันข้างหน้าแบบจะตายแล้ว ก็ยังไงบี้ว่าคอร์สนี้ยังไงก็คุ้มค่าเนาะ จะปิดรับราคาพิเศษแล้วต้องรีบลงเนาะ แล้วก็นางฟ้า Angel นะคะ ใครที่อยากดูดวงเป็นเริ่มจากไพ่ Romance Angel ก่อน เป็นไพ่แห่งความรักโดยตรงนะคะ ไพ่แนะนำความรักโดยตรงก็แอดไลน์มานะ ส่วนคลาสในเดือนกุมภาพันธ์ที่พี่กำลังเปิดนะคะ ถ้าเต็มแล้วจะปิดรับเลยต้องรีบสมัคร คลาสแรกนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ก็คือมาสมัครเลยทันทีนะ คลาสที่ 1 คือคลาส How to ทำให้เขาตกหลุมรักนะคะบาร์บี้จะเอาชื่อคลาสนี้แหละ คือวิธีการใช้หลักจิตวิทยาในด้านของการใช้ rapport ในการทำยังไงให้เขาแบบประทับใจเรา ให้เขารู้สึกเหมือนแบบ ถ้าเกิดเราใช้ในเรื่องของอาชีพการงานได้นะ สมมติว่าบี้เป็นคนที่แบบไม่ใช่สมมุติเรื่องจริงว่าบี้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับคนถูกไหม แล้วก็พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้แบบสร้างความประทับใจกับเขาให้ลูกค้าติดเรา พวกเซลล์ พวก หรือใครแบบแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้วิธีนี้ในการมัดใจคนได้นะคะ แอบชอบทำให้เขารักเราอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีคน request มาบอกว่าเนี่ยแอบชอบใครอยู่แล้วแบบอยากจะให้บี้สอนว่าแบบคือทำไงให้เขาแบบรักเราอะไรเงี้ย ลงคลาสนี้เลยนะคะ ราคาพิเศษ แล้วก็ไพ่ ทาดา ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ใครเป็นสายมูสายพระพิฆเนศไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การประสบความสำเร็จความรักการงานการเงินต้องเข้านะคะบาร์บี้ใช้ดูหลังไมค์ใช้ดูเกี่ยวกับการเงินการประสบความสำเร็จนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ก็จะพูดทุกคลิปนี่แหละ ใครที่รำคาญก็สกิปไปเองใช่ไหม อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก อันนี้น้ำพริกหนังไก่นะคะ ชิ้นใหญ่กินเปล่าๆได้ ผงมันคือแบบ คือดีมาก ใครที่สนใจสั่งได้นะ ทำเองนะ ทำเอง รับรองไม่เหมือนของตลาดแล้วใหม่มาก มาเริ่มเลย กรอบอร่อย ราศีตุล The Lover มา2ใบ ใครที่โสด เอาจริงนะแต่ดูมาหลายราศีแหละ ราศีตุลน่าจะเป็นแบบแทบจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่มีไพ่ของความ positive หรือไพ่ที่ดี ใครที่โสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอคู่นะ ปีเนี้ย มีเกณฑ์พบแบบ ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นแบบนั้น ตกลงให้เรารักกัน มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่อ่ะ ตุลดีใจด้วย Congratulations มีเกณฑ์ได้แบบได้เริ่มต้นใหม่ บางคนน่ะ จะบอกว่า มีเกณฑ์ได้แบบแต่งงานเลยนะโอ้ ว่าแบบมีครอบครัว คือบางทีอ่ะอาจจะไม่ได้เกิดจากการแบบฉันอยากจะขอแต่งงาน แต่ว่ามันเกิดจากการมีลูกนะคะ มีบุตร มีคนที่ มีเกณฑ์ที่เหมือนแบบว่าตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ถ้าชาวราศีตุลคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วแบบว่ากำลังรอให้น้องมานะคะ ก็ มีโอกาสนะ ปีนี้มีโอกาสที่น้องจะมานะคะ ใครที่แบบกำลังรอการคลอดบุตร การมีบุตรนะคะ มีโอกาสติดนะ ในปีนี้ ไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนแบบคุณจะเจอความรัก ที่เป็นเหมือนพรหมลิขิต โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนกันแล้ว ก็อย่างที่พี่บอกว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้แบบ มันเป็นพรหมลิขิตเหมือนกันนะ แบบบางคนพี่เห็นนะ หลายคู่มากเลยอะ ที่แบบ คบกันนานมากอะแบบประมาณ10ปี ไม่แต่งงานกัน อะถ้าสมมติว่าแบบเอาแบบว่า ยกตัวอย่างที่แบบคนน่าจะรู้จักเยอะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นพี่สาวของลิลลี่ที่ร้องเพลงว่าอะไรวะ เพลงอะไรวะ ที่ดังมากอะ เพลงอะไรวะ ได้หมดถ้าสดชื่น มันเพลงอะไรวะ เดี๋ยวก่อน อยากรู้ต้องได้รู้ ลิลลี่ใช่ปะ ลิลลี่ได้บท เพลงนี้คือดังอ๋อ เพลงอีหยังกะ เพลงนี้คือดังจนแบบ เพลงนี้จนดังดังจนแบบว่าทำให้ค่ายเพลงเนี้ย มี อ๋อ จะเลิกคุยทั้งอำเภอทำไมกูจำไม่ได้วะ จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนะรู้ไหม เคยฟังปะ คือแบบ ก็คือเขาอะมีแฟนใช่ไหมน่าจะคบกันแบบ7 ปีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วเขาแบบเหมือนมีแฟนใหม่ปุ๊บคือท้องเลยแต่งงานเลยอย่างเงี้ย คือบี้เห็นหลายคู่นะที่แบบคบกันนานก็คือแบบไม่ได้แปลว่าจะได้แต่งแต่สุดท้ายแบบไปได้กับคนที่แบบคบกันไม่นานอะไรเงี้ย เนี่ย The Lover ขึ้นมาแบบ การที่คุณแบบท้องกับเขาหรืออะไรแบบนี้ก็มีความแบบเป็นพรหมลิขิตเหมือนกันนะแบบว่าเขากำหนดมาแล้วว่าแบบเฮ้ยจะต้องแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน จะต้องได้คู่กันอะไรแบบเนี้ยTwo of Swords บาร์บี้มองว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง มันเป็นในเรื่องของแฟนเก่าได้ด้วยนะคะ บางคนเนี่ย การที่ได้เจอพรหมลิขิตหรือการที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะบางทีอาจจะไม่ใช่ คนไกลๆด้วยนะมันมีขึ้นมาเหมือนกันว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคนเก่ากลับเข้ามาแล้วแบบสุดท้าย ก็คือมาได้กันแล้วแบบสุดท้ายก็ได้กลับมา คบกันก็มีนะแต่ว่าค่อนข้างแฮปปี้อยู่นะเท่าที่ดูอาจจะมีการทะเลาะกันอะไรกันบ้างแต่ว่าเหมือนแบบ อารมณ์ถ้าเป็นแฟนเก่าอะบี้มองว่าหรือคนเก่าๆอย่างเงี้ยมองว่าจะเป็นคนที่คุณแบบลืมไม่ได้เลยแบบต่างฝ่ายต่างลืมกันไม่ได้แล้วสุดท้ายก็เหมือนกลับมาเหมือนในซีรีส์เกาหลีอะอะไรประมาณนั้นอะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูมกราถึงมีนาคมนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคตเนาะ มกราถึงมีนาจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณคะ มกรากุมภามี ว้าว มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จริงๆถ้าคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้าหาเยอะมากๆแล้วก็หนึ่งในนั้นคือพรหมลิขิตของคุณนะ แต่ทีเนี้ยคุณก็ต้องเลือกให้ถูกด้วยนะ <laughs> ใครที่เลือกไม่ได้ก็เอามาสแกนเอาให้บาร์บี้มาสแกนกรรมได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังคนโสดอะให้ระวังคนมีครอบครัวแล้วนะไอตอนแรกอะ คือจะบอกว่าในช่วงปีแรกๆเนี่ยแหละที่คุณจะได้เจอ คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเจอแล้วแต่เขาอาจจะไม่โสดก็ได้นะในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นจังหวะโบบาโบบาพอดีคือแบบพอเขาโสดปุ๊บก็คือแบบเหมือนจังหวะมันลงตัวกันอะไรเงี้ยเหมือนไอตอนที่คุณเจอเขาเนี่ยมันอาจจะแบบเขาไม่ได้โสดอะไรแบบเนี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะ เท่าที่บี้ดูบี้มีความรู้สึกว่า คุณกับเขา มีโอกาสที่จะ ได้กันปะกันแหม ก็คือแบบอาจจะเป็น เหมือนแบบว่าเหมือนรักกันนะแต่ว่ามันอาจจะเหมือนพากกันไปในช่วงหนึ่งที่มันแบบว่าต่างคนต่างไม่โสดหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ต่างฝ่ายต่างก็แบบแยกย้ายอะไรแบบเนี้ยไปใช้ชีวิตของตัวเองแต่พอแบบสุดท้ายแล้วพี่ว่ามันเป็นในช่วงประมาณต้นปีเนี่ยแหละก็คือเหมือนจะอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมา คบกันอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูมีนาไป มิถุนานะคะ มีนาไปมิถุนา หลายคนถ้ามีคู่แล้วเนี่ย บาร์บี้มองว่ามันมีโอกาสที่จะ โดนนอกใจนะถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วอะ คือให้ใช้เหตุผลในการตัดสินใจละกันมันเป็นช่วงวัดใจอะว่าแบบว่าคุณกับเขาอะจะไปกันต่อได้ไหมมันเป็นเหมือนแบบว่ามันมีบททดสอบเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นั่นก็คือในน่าจะเป็นเรื่องของบุคคลที่3หรือ ตัว คือไม่บอกว่าปีนี้คุณจะได้เจอพรหมลิขิตใช่ไหมแต่ว่าตัวคนโสดเองเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการ ที่จะไปเลือกคนผิดนะคะดูดีๆ เลือกคนผิดแล้วอาจจะแบบอยู่ดีๆเรากลายเป็นแบบมือเมียน้อยกลายเป็นบุคคลที่3เขาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะมีโอกาสในช่วงมีนาถึงมิถุนาที่คุณกับเขาจะ เป็นแบบรักสามเศร้าอะไรแบบเนี้ยกันอะอันนี้คือต้องระวังนะ เขารู้สึกยังไงเดี๋ยวเราไปดูตัวตนของคนที่คุณนึกถึงหรือถามถึงนะว่าเขาเป็นยังไงนะตัวตนของเขาเป็นยังไง10ดาบ บี้ว่า หุยเนี่ย The Lover อะ มีเกณฑ์สูงมากเลยนะสำหรับคนโสดหรืออะไร บี้ว่านะ เท่าที่บี้ดูไปมาดูไปดูมาแล้วเนี่ยคนที่บี้บอกอะ คนที่บี้พูดถึงอยู่อะเขาเป็นคนที่ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่แบบ what is it มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่มีแฟนหรือมีเจ้าของแล้ว แล้วทีเนี้ยแบบน่าจะเคยแบบช่วงหนึ่งแบบช่วงวัยรุ่นหรืออะไรแบบเนี้ยน่าจะเคยแบบคบกับคุณแล้วเหมือนมีเหตุ เหมือนไพ่กำลังเล่าให้ฟังว่าคนที่เป็นพรหมลิขิตของคุณน่ะจะเป็นคนที่เคย มีสัมพันธ์กับคุณ มีการคุยกันมีปฏิสัมพันธ์กับคุณแต่ว่าตอนนั้นเขาอาจจะไม่โสดหรือคุณไม่โสดคือเหมือนเจอกันในช่วงที่ผิดเวลามาก่อนแล้วตอนนี้มันเป็นเวลาทองระหว่างคุณกับเขาที่ เชื่อไหมว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยแยกกันตัวคุณเองก็เจ็บตัวเขาเองก็เจ็บต่างฝ่ายต่างเจ็บซึ่งกันและกันที่แบบเหมือนรักกันอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่สามารถที่จะมีคอมมิตเมนต์ได้แต่พอเวลามันผ่านไปซึ่งบาร์บี้มองว่าปีหน้ามีปี no it's not ปีหน้าปีนี้ มีเกณฑ์ที่ว่าคุณและเขาจะได้มีโอกาสที่จะได้กลับมา return กันอีกครั้งแล้วไม่ใช่แฟนเก่าที่แบบบาดเลือดอาฆาตพยาบาทกันนะ ไม่ใช่แฟนเก่าที่บาดเลือดกันแต่เป็นแฟนเก่าที่ยังรักกันอยู่ทั้งที่จบกันไปแล้วอะแล้วมันเหมือนคนที่แบบ เหมือนโหยหากันแล้วแบบสุดท้ายจังหวะมันโบบาได้พอดีอะแล้วก็ได้กลับเข้ามาแบบสานความสัมพันธ์กันอันนี้คือน่าจะแบบไพ่น่าจะเล่า story ให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มันมีการพากกันไปแล้วรอบหนึ่ง ในระหว่างที่คุณกับเขาได้มาเจอกันแล้วมันเหมือนแบบมัน fade กันออกไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่สรุปเนาะ คือเหมือนอารมณ์แบบ เนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกันอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลย เหมือนอารมณ์แบบแฟนเก่าจะกลับเข้ามาแล้วแบบสุดท้าย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกมากอยู่ดีเขาจะเข้ามาขอโอกาสคุณ คุณจะช็อกมาก เพราะว่าที่ผ่านมาบี้ว่าเขาเหมือนแบบ เขาทำคุณเจ็บเยอะมากเลยนะคนคนนี้ แต่ว่าคือเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บ แต่คุณไม่เคยแบบเกลียดเขาเลย แล้วคุณมีความรู้สึกรักเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ถึงแบบเหมือนคุณน่าจะเริ่มแบบทำใจได้แล้วอะว่าแบบเฮ้ยความรักของเรามันคงไปต่อไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ คือเหมือนแบบ มีความแบบทำใจไว้อยู่ลึกๆแล้ว แต่สุดท้ายแบบอยู่ดีๆเขาก็กลับเข้ามาอะไรแบบเนี้ย คืองงมากอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Romantic Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไร นางฟ้าอยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรคะ Unrequited Love เห็นไหม ความรักครั้งนี้มันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันมาก่อน ก็คือมันจะต้องเฟดกันออกไปห่างกันออกไปเลิกกันออกไป เพราะว่า มันไม่เท่าเทียมไง มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณอาจจะ ถ้าใครเป็นแล้วแต่ใครเป็นฝ่ายกระทำเนาะ คุณอาจจะรักเขามากกว่าที่เขารักคุณ หรือเขาอาจจะรักคุณมากกว่าที่คุณรักเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ แต่ต่างฝ่ายต่างแบบมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะคะ นึกถึงไพ่ The Devil คือ attraction กับ passion คือแบบต่างฝ่ายต่างมีความต้องการแล้วก็โหยหาซึ่งกันและกันตลอดเวลาถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะแบบเลิกลากันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ Financial and Career อาจจะเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นงานในมหาลัยก็ได้นะคะ เป็นงานแบบช่วยเหลือกันหรืออะไรแบบนี้ หรืออาจจะมีในเรื่องของการงานที่มันร่วมกันหรือเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะ Financial ก็มีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย บางทีมันอาจจะแบบช่วงเวลานั้นที่คบกันมันอาจจะยังแบบไม่พร้อมหรือเปล่าในเรื่องของ finance เรื่องของเงิน เรื่องของ บางคู่เนี่ย โดยเฉพาะความรักเนี่ยมันมีหลายคู่นะที่มีความรักแต่ว่า financial ไม่ดีอ่ะ ก็คือเหมือนแบบมีความรักแต่ว่า ต้องจบความสัมพันธ์กันไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันไปต่อกันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ forgive and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ คือมันต้องคุณกับเขาเนี่ยเข้ามาในชีวิตของกันและกัน เพื่อที่จะ เรียนรู้จากในเรื่องของการให้อภัย แล้วก็เรียนรู้แบบ คือบางทีอ่ะ คุณอาจจะ ถ้าใครทำกับคุณแบบเนี้ย ในสิ่งที่เขาทำกับคุณอ่ะ คุณอาจจะไม่เคยแบบให้อภัยเลยก็ได้นะ ที่ผ่านมาแบบเวลาคุณมีความรักคุณมักจะแบบอาจจะแบบเป็นคนที่ยืนหยัดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยถ้าใครทำแบบนี้กับฉัน ฉันจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดอย่างเงี้ย แต่ว่ากับคนคนเนี้ยเขาสามารถที่จะแบบทำลายกำแพงที่คุณเคยแบบคาดหวังไว้ว่าแบบเฮ้ย ถ้าใครทำแบบเนี้ยกับฉัน ฉันจะไม่เอาเด็ดขาด แต่ว่าเขากลับทำลายกำแพงทุกอย่าง เกี่ยวกับคุณว่าแบบว่าเขาสามารถทำให้คุณอะเหมือนละลายพฤติกรรมหรืออะไรกำแพงเนี้ยคุณสามารถที่จะให้อภัยคนคนนี้อย่างไม่มีเงื่อนไขเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องเรียนรู้จากในสิ่งที่ได้มาจากประสบการณ์ในความรักครั้งเนี้ยว่าความรักครั้งเนี้ยมันสอนอะไรกับตัวคุณบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองเนี้ย มีลัคนาราศีมีนราศีพฤษภราศีเมษนะคะแล้วก็ราศีกรกฎนะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้I'm sorry เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป ฉันไม่เคยลืมวันนั้น จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือความอบอุ่นใจฉันได้จากแววตาที่ห่วงใยของเธออาจจะมีการสับมองไม่เห็นเนาะโอเคนะคะทุกคน Happy New Year มีความสุขมากๆแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาร์บี้เป็นกำลังใจให้บาร์บี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆของบาร์บี้เนาะ ใครที่อยากดูส่วนตัวอยากเรียนอยากซื้อคอร์สหรืออยากซื้อของก็แอดไลน์บาร์บี้มาได้นะใครได้กองได้มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเมาท์มอยด้านล่างด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย